ร้านเปิดใหม่พวกมึงมาเดเร็วค่ะ พามาเลยร้านนี้แล้วแบบคนเยอะมากมึงแล้วกูผ่านเส้นนี้โยไม่เคยเห็นร้านนี้เลย ถามแม่ค้าแกบอกว่าแกเพิ่งเปิดได้3 วันแล้วใส่ที่คนเยอะเหมือนนี้ว่างงมากค่ะ เลยแวะจอดกินเลเดี๋ยวอีเหลกับชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องนั้นเลยแต่ว่าเตนเลเตนไรยังใหม่กิบๆสะท้อนแสงเยงตามากค่ะมึงรู้เลยว่าร้านใหม่มากบรรยากาศดีมึงมีน้ำตกน้ำไหลกันไม่ร้อนค่ะ แล้วคนเจ๊กๆนี่หายตั้งแต่เมาคือคนเข้าไม่หยุดทีนี่ร้านนี้สำคัญจริงไปนั่งรออยู่ราวๆ15 นาทีได้ ยังไม่ได้แดกทีค่ะ ความที่ว่ามันฮอตมากนั้นมึงโออย่าเที่ยวแชร์ค่ะ สั่งหมี่เหลืองแห้งเลยพี่เดี๋ยวเลที่ว่าอร่อยจริงไหมมาถึงไอจาลังกาค่ะมึงค่ะหาหมูดุหมูดุไรลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไรแล้วเยอะมากมึงคลุกเขาเลยจ้ะแล้วมึงปรุงตามนี้เลยนะคะ น้ำตาล2 ช้อนพริกน้ำส้ม1แล้วก็พริกป่นอีก1แล้วรสชาติคือจงมึงอร่อยมากเส้นมีความเหนียวนุ่มดีมากเลยมึงหวานมันสดน้ำซุปคล่องคอไปเลยค่ะมึงค่ะอีกชามกูสั่งหมี่น้ำมึงหมี่น้ำใสอันหมี่น้ำใสอันรสชาติพอไปได้แต่ว่ากูแบบกูเชียร์แบบแห้งมากกว่าเพราะกูชอบกูให้ทั้งใจไปเลยค่ะหมี่เหลืองแห้งนั้นมึงมันดีมากปรุงตามที่กูบอกเลยรับรองอร่อยแน่นอนมึงตบท้ายด้วยน้ำลำไยเย็นฉ่ำแล้วคนก็มาไม่ได้หยุดโอ้ยมึงกูต้องแคบลุกแล้วเลยค่ะให้เพื่อนเขานั่งมั่งใครอีตามมาได้ง่ายๆเลยค่ะจากหน้าวัดแจ้งขับตรงมาเจอแยกก็ถึงเลยมึงร้านเปิดทุกวันเวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงหยุดทุกวันอาทิตย์ราคาเริ่มต้นเบาๆเพียงชามละ50 บาทร้านเจ๊เล็กก๋วยเตี๋ยวเอ็นหมูลูกชิ้นหมูรสจริงกู confirm ค่ะ